ตำรวจที่ต้องพบเจอกับเรื่องราวแปลกๆโดยมีวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่ง ต้องการมาบอกพวกเขาให้ไปช่วยเหลือแฟนที่เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเธอได้ติดต่อมาผ่านสายโทรศัพท์มือถือ จนไปเจอสถานที่เกิดเหตุจริงๆ กับเรื่องที่มีชื่อว่า อุบัติเหตุผีบอก
นินทาผี
ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณป๊อป เป็นประสบการณ์ตรงที่คุณป๊อปได้เจอ ในระหว่างที่เขาเข้าเวรอยู่ คุณป๊อปมีอาชีพเป็นตำรวจ ประจำอยู่สถานีหนึ่งในจังหวัดปราจีน เขาทำงานที่นั่นได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน โดยในช่วงนั้นคุณป๊อปจะเข้ากะดึก ช่วงเวลาที่เขาทำงานคือหนึ่งทุ่ม แล้วก็ออกอีกทีก็เจ็ดโมงเช้า ในคืนนั้นระหว่างที่คุณป๊อปนั่งดูทีวีอยู่บนสถานีตำรวจ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มกว่า ก็มีสายโทรเข้ามาแจ้งเหตุ เป็นเหตุรถชนกันกลางสี่แยก เขารีบเตรียมของเพื่อที่จะไปยังสถานที่เกิดเหตุ แต่ระหว่างนั้นก็มีอีกสายหนึ่งโทรเข้ามา ปลายสายเป็นเสียงของผู้หญิง พอคุณป๊อปรับสายเธอก็แจ้งว่าให้มาช่วยแฟนของเธอหน่อย เขาเกิดอุบัติเหตุมอไซค์ล้มอยู่ที่เขาใหญ่ คุณป๊อปเลยบอกกับเธอไปว่า ก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีอุบัติเหตุแจ้งมาเหมือนกัน เดี๋ยวเขาจะต้องไปดูคดีนั้นก่อน แล้วถามว่าเธออยู่ที่ไหน แต่ปลายสายก็เงียบ แล้วสายก็ถูกตัดไป คุณป๊อปได้ขับรถไปยังที่เกิดเหตุแรก ก็เห็นว่ามีรถยนต์สองคันจอดชนกันอยู่ แต่ก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บอะไรมาก ระหว่างที่เขากำลังเดินไปที่ด้านหลังรถคู่กรณี เพื่อจดทะเบียนรถ แล้วก็วาดแผนที่เส้นทางเพื่อเอาไปทำประวัติ อยู่ๆก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่เสื้อยืดแขนสั้นลายตารางหมากฮอต กางเกงยีนขาสั้น เดินเข้ามาหาคุณป๊อป ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเธอมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เธอพูดกับเขาว่า พี่ ช่วยไปดูแฟนหนูให้หน่อย แฟนหนูรถล้มอยู่เขาใหญ่ คุณป๊อปหันไปมองหน้าเธอ เขานึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้มีเด็กผู้หญิงโทรมาขอความช่วยเหลือ เลยถามเธอว่าเป็นเธอใช่ไหม ที่เป็นคนโทรมาหาเขา แต่เธอก็ได้แต่ก้มหน้าไม่ได้ตอบอะไร คุณป๊อปเลยบอกให้เธอไปรอที่โรงพักก่อน เดี๋ยวเขาเสร็จจากตรงนี้แล้วเขาจะไปดูให้ พอจดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย คุณป๊อปก็เดินทางกลับสน.ระหว่างนั้นก็มีคู่กรณีสองคนมานั่งรออยู่ในห้องร้อยเวร ลักษณะภายในห้อง ด้านในซ้ายมือจะเป็นโต๊ะทำงานของร้อยเวร เดินตรงไปจะเป็นโซฟายาวๆ แล้วถัดจากโซฟาก็จะเป็นโต๊ะที่คุณป๊อปนั่งทำงานอยู่ คุณป๊อปเห็นว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นมานั่งรออยู่ที่โซฟา แต่เขาไม่ได้สนใจอะไร ตั้งใจจะเคลียร์คดีที่รถชนกันก่อน คุณป๊อปเตรียมเอกสารให้ทั้งสองคนนั้นเซ็น ก่อนจะปล่อยตัวกลับไปให้ไปสู้คดีกันต่อทีหลัง แล้วเขาก็เรียกเด็กผู้หญิงคนนั้นมานั่งข้างหน้า พร้อมกับถามเธอว่าไปทำอะไรมา ทำไมถึงได้ขึ้นไปเขาใหญ่ในช่วงเวลานี้ เพราะปกติที่เขาใหญ่จะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวขึ้น หรือลงหลังจากหกโมงเย็น ผู้หญิงคนนั้นเธอได้แต่ก้มหัว คุณป๊อปเลยถามต่อว่า รถเกิดอุบัติเหตุตรงไหน ไปทำอะไรถึงล้ม ล้มเองหรือว่ามีคนอื่นมาชน แต่เธอก็ยังคงก้มหัวอยู่อย่างนั้น ไม่ยอมตอบคำถามที่เขาถามสักคำ แล้วจู่ๆ ผู้หญิงคนนั้นก็หยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็กดโทรหาใครบางคน ระหว่างที่เธอกำลังกดโทร เสียงมือถือของคุณป๊อปก็ดังขึ้น ด้วยความสงสัย คุณป๊อปเลยถามเธอไปว่า จะโทรหาพี่ทำไม นั่งอยู่ข้างหน้าพี่แล้ว มีอะไรก็บอกพี่มาได้เลย คุณป๊อปยังคงเห็นท่าทางเธอยังนิ่งๆ เริ่มรู้สึกว่าเธอน่าจะเกรงที่ต้องคุยกับตำรวจ ด้วยความที่เธอยังเด็กอยู่ด้วย เขาเลยตัดสินใจเดินไปที่ห้องสิบเวร แล้วบอกสิบเวรว่าให้ไปหยิบน้ำมาให้น้องผู้หญิงในห้องหน่อย ตอนนั้นสิบเวรก็มองหน้าคุณป๊อป เขาทำสีหน้างงๆ แล้วก็ถามว่าผู้หญิงที่ไหนครับ คุณป๊อปก็บอกไปว่า ก็ผู้หญิงที่มาแจ้งเรื่องแฟนของเขาขับรถล้มที่เขาใหญ่ไง ตอนนี้เธอนั่งรออยู่ข้างหน้า แต่ดูแล้วไม่ค่อยกล้าพูด สิบเวรก็ตอบว่าไม่มีนะครับ ที่เข้ามาในห้องก็มีแค่คนที่ขับรถชนก่อนหน้านี้ ซึ่งก็ได้ออกไปหมดแล้ว แต่คุณป๊อปก็ยังยืนยันว่าจะไม่มีได้ยังไง เพราะเธอก็นั่งอยู่ที่หน้าโต๊ะเขา แล้วก็บอกสิบเวรให้เข้ามาดูถ้าไม่เชื่อ พอสิบเวรเดินเข้ามาในห้อง ปรากฏว่าในห้องตอนนี้ว่างเปล่า เด็กผู้หญิงคนนั้นไม่อยู่แล้ว คุณป๊อปยังคงยืนยันว่าก่อนหน้านี้เธอมานั่งตรงนี้จริงๆสิบเวรเริ่มมองหน้าคุณป๊อป สีหน้าเหมือนคิดว่าคุณป๊อปกำลังโกหกอยู่ คุณป๊อปนึกขึ้นได้ว่าผู้หญิงคนนั้นเพิ่งโทรหาเขาเมื่อกี้ เขาเลยรีบกดโทรศัพท์มือถือไปยังสายล่าสุด แต่พอโทรไปกลับโทรไม่ติด สายขึ้นว่าไม่สามารถติดต่อได้ เขาเริ่มสงสัยแล้วว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร หรือว่าเป็นโจรมาขโมยของในห้อง แต่ก็ไม่น่าเป็นไปได้ที่จะออกไปโดยที่พวกเขาไม่เห็น เพราะห้องสิบเวรจะติดอยู่กับทางออก แล้วถ้าจะปีนหน้าต่างออกไป ก็คงทำไม่ได้แน่ๆ เพราะหน้าต่างจะเป็นเหล็กกั้นหนาๆ แล้วก็ถูกปิดตายทั้งหมด ไม่สามารถเข้าหรือออกจากห้องได้ ทำให้ทางเข้าจะมีแค่ทางเดียว คุณป๊อปนึกถึงสิ่งที่เธอพูด หรือว่าเธอจะเป็นวิญญาณ ที่อยากจะให้ไปช่วยเหลือแฟนของเธอ เขาเลยบอกผู้ช่วยให้ไปเตรียมรถ เพื่อจะขับไปดูที่เขาใหญ่ เพราะละแวกนั้นก็มีเหตุปล้นจี้ค่อนข้างเยอะ พอทุกคนเตรียมตัวกำลังจะออกไปตรวจ ระหว่างที่พวกเขากำลังจะเดินขึ้นไปที่รถ ลักษณะรถตำรวจจะเป็นกระบะตอนเดียว ด้านหลังจะมีเบาะข้างๆสำหรับคนนั่ง ทุกคนหันไปมองที่รถ เห็นเป็นเด็กผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ที่ท้ายรถ แต่รอบนี้ทุกคนเห็นเหมือนกันหมด คุณป๊อปชี้แล้วหันไปบอกกับสิบเวรว่า นั่นไงผู้หญิงที่เขาบอก คุณป๊อปกำลังเดินตรงไปหาเธอ แต่ตอนนั้นสิบเวรก็เข้ามาจับมือไว้ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า หมวด หมวดไม่คิดว่ามันมีอะไรแปลกๆเหรอ ผู้หญิงคนนั้นออกมาจากห้องตอนไหน คุณป๊อปถึงกับหยุดชะงัก เขายืนคิดถึงสิ่งที่สิบเวรพูด ก็เริ่มรู้สึกแปลกจริงๆ ตอนนี้คุณป๊อปเริ่มกลัว เลยบอกให้ยามตำรวจที่อยู่ใกล้ๆ ช่วยไปหยิบพระในห้องประชุมให้หน่อย เขามองไปที่รถ ผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงนั่งอยู่ที่ท้ายรถ ราวกับกำลังรอให้พวกเขาขับรถออกไป แต่แล้วไม่นานยามตำรวจก็กลับมาพร้อมกับพระประธานองค์ใหญ่ คุณป๊อปถึงกับกุมขมับ เขาตั้งใจจะให้ไปเอาพระองค์เล็กมาห้อยคอ แล้วชี้บอกให้ยามไปเอามาใหม่ ในตอนที่คุยกันอยู่นั้น พอคุณป๊อปหันกลับไปที่รถ ก็ไม่เจอผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่แล้ว พอทุกคนเตรียมของเรียบร้อย ก็เริ่มออกรถ คุณป๊อปจะนั่งอยู่ด้านหลังกับผู้ช่วย และมีคนนั่งข้างหน้าอีกสองคน โดยปกติการจะไปเช็คอุบัติเหตุ จะไปแค่สองคน แต่รอบนี้คุณป๊อปค่อนข้างกลัว ก็เลยพากันไปเป็นเพื่อนทั้งสี่คนเลย พอไปถึงหน้าทางเข้าเขาใหญ่ ก็เห็นเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ที่หน้าป้อม คุณป๊อปได้บอกกับเจ้าหน้าที่ไปว่า เมื่อกี้มีคนโทรแจ้งว่ามีอุบัติเหตุมอไซค์ล้มอยู่ข้างบน แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่มีเพราะเขาก็อยู่ตรงนี้ตลอด แล้วก็ได้เช็คเส้นทางก่อนที่จะปิดถนนแล้ว คุณป๊อปเลยขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยขึ้นไปดูอีกรอบ เผื่อรอบแรกเขายังเช็คไม่ละเอียด เจ้าหน้าที่ก็ปั่นจักรยานขึ้นไปข้างบน ผ่านไปไม่นานเขาก็ขับกลับมา แล้วก็บอกว่าไม่มีไม่เจอใครอยู่ข้างบนเลยสักคน ทุกคนคิดว่าน่าจะโดนผีหลอกจริงๆเข้าให้แล้ว เลยคุยกันว่าเดี๋ยวจะขับรถกลับไปที่สน.กัน แต่ตอนนั้นเองเสียงมือถือของคุณป๊อปก็ดังขึ้น เขาค่อยๆหยิบมือถือขึ้นมาดู ปรากฏว่าเป็นเบอร์ของผู้หญิงคนนั้น เขายังจำเลขท้ายเบอร์ของเธอได้ ด้วยความกลัวเขาบอกให้ผู้ช่วยจอดรถ แล้วยื่นมือถือให้ผู้ช่วย บอกให้ช่วยรับสายแทนหน่อย เขาจะลงไปฉี่ พอคุณป๊อปลงจากรถ ก็เห็นว่าผู้ช่วยกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ คุณป๊อปยืนทำท่าเดินไปเดินมา ให้เหมือนกับกำลังจะฉี่ แต่ความเป็นจริงเขาเพียงแค่ไม่กล้ารับสายผู้หญิงคนนั้น หลังจากที่เขาเห็นว่าสายถูกวางไป เขาก็รีบเดินกลับมาที่รถ แล้วถามผู้ช่วยไปว่าใครโทรมา ก็ได้ความว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง โทรแจ้งว่าแฟนเขาเกิดอุบัติเหตุอยู่ใกล้กับเส้นทางไปน้ำตก คุณป๊อปคิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงคนเมื่อกี้แน่ๆ เลยบอกให้ผู้ช่วยขับรถไปตามเส้นทางที่เธอบอกดู ปรากฏว่าก็เจอจริงๆ ลักษณะเป็นผู้ชายนอนสลบอยู่ที่พื้น ร่างกายเขาเต็มไปด้วยแผลถลอกจากรถล้ม ข้างๆยังมีรถมอเตอร์ไซค์จอดคว่ำอยู่ คุณป๊อปรีบโทรตามมูลนิธิให้เข้ามา ผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีรถมูลนิธิก็ขับมาถึง ระหว่างนั้นก็ช่วยกันยกคนสลบขึ้นรถ คุณป๊อปก็จดทะเบียนรถ แล้วก็วาดแผนที่เพื่อจะลงบันทึก เขาพยายามมองหาผู้หญิงคนนั้น แต่มองไปรอบๆก็ยังหาเธอไม่เจอ เลยคิดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะมาแค่คนเดียว แต่แล้ว สายโทรศัพท์ของคุณป๊อปก็ดังขึ้นอีกครั้ง เขาหยิบขึ้นมาดู เห็นเป็นเบอร์ของผู้หญิงคนเดิม คุณป๊อปมองซ้ายมองขวา ตัวเขาเองก็ไม่กล้ารับสาย แต่ก็อยากรู้ว่าเธอจะพูดอะไร เขามองไปเจอน้องอาสาคนหนึ่งกำลังทำความสะอาดพื้นที่รอบๆ คุณป๊อปยื่นโทรศัพท์ให้ แล้วบอกไปว่าให้ช่วยรับโทรศัพท์ให้หน่อย เดี๋ยวเขาจะเดินไปดูที่หลังรถ น้องอาสาคนนั้นก็ทำหน้างงๆ ก่อนจะกดรับสาย พอคุยจบคุณป๊อปก็เดินเข้ามาถาม เขาบอกว่าเมื่อกี้ มีคนโทรมาแจ้งว่าใกล้ๆกับจุดที่เกิดเหตุ มีคนบาดเจ็บอีกคน แต่ต้องขับรถเลยจากจุดนี้ไปหน่อย รถมูลนิธิก็ได้ขับขึ้นไปดู โดยมีคุณป๊อปนั่งท้ายรถไปด้วย ปรากฏว่าเจอเป็นศพเด็กผู้หญิงอยู่ข้างทาง ลักษณะเธอคอขาด ถัดไปจากตรงนั้นไม่กี่เมตร ก็มีเส้นเลือดสลิงขวางเส้นทางอยู่ คุณป๊อปจำเสื้อและกางเกงของผู้หญิงคนนี้ได้ชัด เป็นชุดเดียวกับคนที่มาขอความช่วยเหลือเขา เขาถึงกับขนลุกไปทั้งตัว พอมูลนิธิรีบมาทำการเก็บศพ เนื่องจากเวลานั้นค่อนข้างดึกมาก ทำให้พวกเขาไม่ได้อยู่หาหัวของเธอ เพราะถัดจากจุดนั้นก็จะเป็นเหวลึก คิดว่าหัวของเธอน่าจะหล่นลงไป แต่แล้วก็มีสายโทรเข้ามาหาคุณป๊อปอีกครั้ง เขารีบยื่นโทรศัพท์ให้น้องมูลนิธิทันที พอน้องรับสาย ก็เห็นน้องคนนั้นพูดว่า เหรอครับ ได้ครับ ได้ครับ แล้วสายก็ตัดไป ปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงคนเดิม เธอโทรมาบอกว่าหัวศพไม่ได้หล่นไปที่เหว แต่ตกอยู่ใกล้ๆแถวนั้น ทางมูลนิธิก็พยายามส่องหาบริเวณที่ผู้หญิงคนนั้นบอก ก็เจอกับหัวศพจริงๆ แต่แปลกมาก ทุกคนตรงนั้นไม่ได้นึกถึงเลยว่าเธอเป็นใคร ทุกคนตรงนั้นไม่มีใครเอะใจเลยว่าเธอรู้ได้ยังไง ว่าศพอยู่ตรงไหน แล้วหัวของศพอยู่ตรงไหน น่าจะด้วยเหตุการณ์ตรงนั้นที่ค่อนข้างรีบ และสถานการณ์ที่ดูวุ่นวาย คุณป๊อปเลยเดินไปถามน้องมูลนิธิว่า น้องไม่สงสัยเหรอว่าใครโทรมา เขาก็ยืนนิ่งไปสักพัก แล้วก็ถามว่าใครเป็นคนโทรมาเหรอพี่ คุณป๊อปเลยบอกไปว่า ไม่รู้เหรอที่พี่ไม่กล้ารับสายอ่ะ เพราะสายที่โทรมามันไม่ใช่คน แต่เป็นวิญญาณผู้หญิงที่คอขาด ทุกคนตรงนั้นต่างก็ตกใจกับสิ่งที่คุณป๊อปพูด แล้วก็เริ่มคุยกันถึงสายที่เขาได้รับ คุณป๊อปเลยบอกว่า ตรงนี้พี่ฝากด้วยแล้วกัน ถ้าเสร็จแล้วก็รีบกลับ พี่ขอกลับไปสอนอก่อน พอวันถัดมาคุณป๊อปได้เดินทางไปที่โรงพยาบาล เพื่อจะสอบปากคำน้องผู้ชายว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเล่าว่าเมื่อคืนเขาไปที่เขาใหญ่ เขาขับรถไปกับแฟนสาว ด้วยความที่เขาเป็นคนพื้นที่ เลยรู้ว่าเส้นทางขับออกเส้นไหนได้บ้าง พอช่วงเย็นในตอนที่เจ้าหน้าที่จะไล่ลงจากเขาใหญ่ เขาก็ขับรถหลบไปอีกฝั่ง แล้วก็แอบไปมีอะไรกับแฟนด้านบนนั้น พอตอนที่ต้องขับลงมา ด้วยความที่ทางค่อนข้างชัน และเขาก็รู้ดีว่าเส้นทางนี้มีคนชอบแกล้งขึงสลิงค่อนข้างบ่อย พอขับไปได้สักพัก ก็เห็นไกลๆว่ามีสลิงอันหนึ่งขวางอยู่ เขาเลยรีบบอกให้แฟนของเขาหมอบลง ตอนนั้นเขาที่เป็นคนขับ ได้หมอบพ้นเส้นเอ็นไปแล้ว แต่ขับออกจากตรงนั้นได้ไม่ไกล เขาก็รู้สึกว่าตัวของเขาเปียกด้านหลัง พอหันกลับไปดู ปรากฏว่าสิ่งที่เปียกเลอะเต็มหลังของเขา คือเลือดของแฟนที่กระเซ็นออกมาจากคอ ซึ่งแฟนของเขาได้คอขาดเพราะเชือกเอ็นตัดไปก่อนหน้านี้ เขาตกใจมากเลยเบรกรถกระทันหัน ทำให้รถเสียหลักล้มลง ด้วยความช็อกกับสิ่งที่เจอ ทำให้เขาหมดสติไปตรงจุดๆนั้น และตั้งแต่เหตุการณ์นั้นมา คุณป๊อปก็ไม่กล้าใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้อีกเลย เขาได้ไปปิดเบอร์นี้ทิ้งแล้วก็ใช้เบอร์ใหม่ เพราะเขากลัว ว่าผู้หญิงคนนั้นจะโทรมาหาเขาอีก และนี่ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณป๊อปได้เจอมา ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาประสบการณ์การเจอผีเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ